สวัสดีครับพบกับเซลเล็กนะครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับระบบถอยจอดนะครับในเจ้า Raptor ของเราครับพี่บิ๊กเบิ้มของเราครับว่า ระบบนี้จะช่วยได้เยอะขนาดไหนนะครับในระบบ Raptor คันใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ไปชมกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็ใส่นะครับกดปุ่มนะครับ ตัว P นะครับบริเวณปุ่มนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับ หน้าจอเขาก็จะโชว์แบบนี้นะครับผมจะมีทั้งระบบนะครับถอยเข้าซองหรือว่าถอยแบบขนานเส้นนะครับตอนนี้ผมจะถอยในแบบเข้าซองนะครับเราก็เลือกปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมนี่ครับ แล้วก็เราก็ใส่ครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ D นะครับปกติเลยแล้วก็ขับเดินไปข้างหน้านะครับปกตินะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับผมนี่ครับจะเข้าซ้ายก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะเข้าขวาก็เปิดเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับผม ไปกันเลยครับผม นี่ครับเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับระบบเขาจะ หาช่องแล้วก็ จะแจ้งเตือนเรานะครับถ้าเจอช่องจอดนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ขับเดินหน้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนี่ครับเจอแล้วนะครับ ก็ เราก็ทำการหยุดรถนะครับ ให้ใส่ไปที่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับผมตรงนี้สุดแล้วสุดท้ายแล้วก็เราก็ กดปุ่มที่ตัว P ได้เลยนะครับผมกดปุ่มตัวนี้นะครับระบบเขาก็จะช่วย ทำงานแล้วนะครับนี่ครับโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้มือไม่ได้แตะพวงมาลัยนะครับนี่ครับระบบเขาจะคำนวณแล้วก็ดูช่องที่เราที่เขาเจอเมื่อสักพักนี่สักครู่นี้นะครับผมนี่ครับระบบแบบ ช่วยถอยจอดในตัว Raptor นะครับถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับรถคันใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะครับสะดวกสบายนะครับพี่ๆท่านไหนนี่ครับ ชมเลยนะครับฟังก์ชันโหมดการถอยจอดเขาจะคำนวณนะครับ แล้วก็ช่วยจอดได้เป๊ะเลยนะครับมีกล้องให้ดูมีเส้นเซ็นเซอร์ให้ดูด้วยนะครับผมนี่ครับ โอ้โหสะดวกสบายเลยนะครับผมนี่ ถอยจอดอัตโนมัติในรุ่น Raptor ของเรานะครับ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ตัวเกียร์ครับก็จะกลับไปที่ตำแหน่ง P Auto ให้เลยนะครับผมนี่แหละครับระบบช่วยจอดในเจ้า Raptor ข้างในนะครับผมพี่ๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับบนที่ เพจเซลเล็กนะครับ Ford Ford by เซลเล็กนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด ห้า เก้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ